ล่าสุดนี้บอกกับเราว่าอยากให้ฝ่ายค้านเข้าใจรัฐบาลเธอค้านเข้าใจรัฐหน่อยว่าเหตุที่ไม่แก้หมวด1หมวด2เนี่ยเพราะรัฐบาลหาเสียงไว้ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็ไปให้คำมั่นกับสวไว้เสียแล้วอะสิ่งที่เรางงก็คือว่าถ้าว่าด้วยประเด็นคำมั่นเนี่ยหรือคำสัญญาที่ให้ไว้เนี่ยยึดเอาตรงที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ดีกว่าเหรอครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับคุณนิกรจำนงครับให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐนะครับว่าอยากให้ฝ่ายค้านเข้าใจรัฐบาลเหตุที่ไม่แก้หมวด1และ2เนี่ยเพราะรัฐบาลหาเสียงไว้อีกทั้งเป็นคำมั่นที่ให้ไว้กับสวจนได้รับการสนับสนุนและจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จครับ
คุณผู้ชมฮะนี่คือคุณนิกรจำนงนะครับคนเดียวกันกับที่เคยพูดไว้ในรายการว่าถ้าเลือกตั้งสสร 100% เนี่ยเขาก็กลัวว่าก้าวไกลจะได้มาเยอะได้มาหมดนะสิล่าสุดนี้บอกกับเราว่าอยากให้ฝ่ายค้านเข้าใจรัฐบาลเธอค้านเข้าใจรัฐหน่อยว่าเหตุที่ไม่แก้หมวด1หมวด2เนี่ยเพราะรัฐบาลหาเสียงไว้ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็ไปให้คำมั่นกับสวไว้เสียแล้วอะ
มันก็น่าสนใจนะเพราะคุณนิกรนี่เป็น2ครั้งแล้วนะที่เป็นคนเอาข้อมูลเหล่านี้มาเปิดเผยอ่ะ
ผมแปลกใจว่าแบบมันประมาณยังไงวะเพราะว่าเรื่องทั้งสองเรื่องเนี่ยถามว่าพูดออกมาแล้วมันทำให้สังคมเข้าใจมากขึ้นไหมเนี่ย 100% แน่นอนแต่แบบเอ๊ะทำไมเขาพูดวะอันนี้สงสัย ทำไมเขาพูดออกมาวะเพราะว่าคำมันคือว่าอีกทั้งยังเป็นคำมั่นที่ให้ไว้กับสวจนได้รับการสนับสนุนและจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จเพราะฉะนั้นให้กันไปแบบนั้นเสร็จเรียบร้อยพอตั้งคำถามประชามติเนี่ยจะไม่มีเรื่องประเด็นว่าห้ามแก้หมวด1หมวด2ได้อย่างไรล่ะก็ให้คำมั่นกับสวไว้แล้วอ่ะ
นี่มันแบบ crazy มากเลยนะ
สวที่ถูกแต่งตั้ง
crazy มากเลยนะ
มาโดยคณะรัฐประหารน่ะจนตัวเองมามีอำนาจเพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพวกเขาสิทีนี้เราในฐานะประชาชนเนี่ยก็ได้แต่ตั้งข้อสงสัยว่าถ้าตามนี้จริงๆเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องการให้คำมั่นไว้กับสวขอให้ฝ่ายค้านเข้าใจด้วยและผมเชื่อว่าอะไรรู้ไหมการบอกว่าให้ฝ่ายค้านเข้าใจด้วยในอีกเหลี่ยมนึงอ่ะมันก็เหมือนเป็นการพูดเช่นเดียวกันนะว่าขอให้ประชาชนเข้าใจด้วยว่าโหเราไปให้คำมั่นกับสวซะแล้วสิพอให้คำมั่นกับสวปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถมีอำนาจได้ด้วยซะแล้วสิพอมีแบบนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะไปผิดคำมั่นกับที่ให้ไว้สวมันคงจะไม่ได้หรอกขอให้เข้าใจกันด้วยสิ่งที่เรางงก็คือว่าถ้าว่าด้วยประเด็นคำมั่นเนี่ยหรือคำสัญญาที่ให้ไว้เนี่ยยึดเอาตรงที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ดีกว่าเหรอครับ
เนี่ย คือเหมือนซีเรียสกับการรักษาสัญญากับสวมากกว่าซีเรียสกับการรักษาสัญญากับประชาชนเนาะ
มันแปลกครับ